嗨，大家好，欢迎大家收看开心学汉语直播视频สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ PoppyYang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ PoppyYang เหล่าซือขอมาไลฟ์เป็นช่วงเที่ยงเที่ยงแบบนี้นะคะ เพราะว่า PoppyYang เหล่าซือออกมาเที่ยวค่ะ今天我是不是今天啦，就是这个星期我是跟家里人来华欣度假นะคะ就是วันนี้นะคะสัปดาห์นี้นะ PoppyYang 老师ก็มาเที่ยวที่หัวหินกับครอบครัวนะคะ这就是我住的房间哦，是我住的房间ก็เป็นห้องที่เราซื้อพักคราวนี้นะคะ今天呢因为我晚上可能不方便给大家直播教汉语เพราะว่าวันนี้ช่วงนี้ค่ะตอนเย็นๆกลางคืนเนี่ยเราจะไม่ค่อยสะดวกที่จะมาไลฟ์ให้กับ ทุกๆคนในการสอนภาษาจีนเนอะ因为呢我晚上就出去吃饭然后呢就直接去逛夜市逛夜市ก็คือกลางคืนเราจะออกไปทานข้าว吃晚饭然后就直接去直接去คือไปโดยตรงเลยตรงไปที่ไหนล่ะคะ夜市逛夜市ก็คือไปช้อปปิ้งที่ไนท์บาซ่าเลยนะคะไปแบบเหมือนกับไปตลาดกลางคืนอะไรเงี้ยก็เลยไม่สะดวกว่าจะแบบไลฟ์ข้างนอก Wi-Fi ไม่ใช่ Wi-Fi ค่ะ就是网络特别差网络特别差ก็คืออินเทอร์เน็ตแย่มากไม่ไปเลยนะคะเพราะช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้อัพอะไรบนเพจมากเพราะว่าเน็ตช้ามากแล้วก็ เจ้อเหลียงเทียนนะคะที่รีสอร์ทนี้ก็แบบว่าเน็ตมีปัญหาเพิ่งจะซ่อมเสร็จก็เลยรีบมาไลฟ์กับพวกเราก่อนนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราจะมาแจกคำศัพท์ค่ะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับพวกชายหาดชายทะเลอะไรประมาณนี้นะคะใครมาแล้วทักเราซื้อหน่อยนะ วันนี้ไลฟ์ไม่นานวันนี้ไลฟ์ไม่นานเพราะว่าทุกคนอาจจะต้องไปทานข้าวกันก็มาแบบหนึ่งนะคะ有一点热 <laughs> ร้อนหน่อยร้อนหน่อยนะ เมื่อกี้ยังล่มๆอยู่เลยพอแบบเราซื้อตั้งกล้องอะไรเสร็จปุ๊บ หยางกวางหลายเลยนะคะก็คือแสงแดดก็มาเหินใช่ก็คือแบบร้อนมากเหินใช่ อ้าวมันเดี๋ยวซื้อดูนิดนึงนะคะ โอ้ยสวัสดีทุกคนเลย好想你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 อ่ะเคยร้องไปแล้วโอเคอ่ะงั้นวันนี้อันแรกเลยนะคะที่เราจะสอนคือต่อจากเมื่อวานนี้เมื่อวานไปตรงชายหาดหัวหินได้ไลฟ์แป๊บเดียวก็ไม่กี่นาทีเอง 2-3 นาทีมันก็แบบเน็ตไม่ได้เลยอะค่ะก็หยุดไปคุยค้างกันไว้เรื่อง ชายหาดรู้ไหมว่าชายหาดในภาษาจีนใช้คำว่าอะไรชายหาดนะคะใครตอบได้ตอบมานะคะเช็คคำตอบกับเราซื้อไปนะวันนี้ไม่มีกระดานไม่มีกระดาษอะไรทั้งนั้นนะคะสอนสดก็พิมพ์กันส่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมาพิมพ์ คำศัพท์แล้วเดี๋ยวโพสต์ให้พวกเราอีกทีใต้ไลฟ์นี้นะคะใครมาไม่ทันไลฟ์ในวันนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะก็คือเดี๋ยว เรียกว่าอะไรอ่ะย้อนดูได้นะคะถือว่าเป็นความรู้เหมือนกันเพียงอาจจะไม่ได้แบบ มี interactive ใต้คอมเมนต์อะไรอย่างนี้นะอ่ะเริ่มคำแรกชายหาดภาษาจีนใช้คำว่า沙滩沙滩沙滩ก็คือชายหาดนะคะหรือจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้คือคำว่า海滩海滩ใครพิมพ์ได้พิมพ์ส่งมาเลยนะคะ海滩นี่คือแปลว่าชายหาดรู้แล้วแหละว่าตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราชื่อคะสามารถใช้คำว่าหายได้ไหมหายได้ไหมหายนี่มันแปลว่าทะเลเลยนะคะทะเลที่กว้างมันอาจจะน้ำลึกก็ได้เวลาไปดำน้ำเนี่ยต้องนั่งเรือออกไปเนี่ยอันนี้เราจะเรียกว่าหายคือทะเลแต่ถ้าเราเน้นถึงชายหาดหรือหาดทรายนะคะที่เราเดินอะไรกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าชาทันหรือหายท่านนะคะคราวนี้หลายคนถามว่าหายเปียนได้ไหมหายเปียนก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเปียนนั้นแปลว่าริมหรือข้างๆหายเปียนก็คืออะไรล่ะคะริมทะเลหรือชายทะเลได้เหมือนกันอ่ะได้เลยนะคะคำแรกนะคะอ่ะค่อยๆจดกันไปจำด้วยวันนี้เราเรียนกันกี่คำนะคะ แล้วก็ เยี่ยมมากค่ะ ซีหลงจางพิมพ์มาแล้วฉุยพิมพ์มาแล้วฉันทราพิมพ์มาแล้วโอเคอย่าลืมนะคะคลิกไลค์ให้ love แล้วก็แชร์แบ่งปันความรู้ไปนะใครที่มาไม่ทันเขาจะได้แบบเอาไว้ดูตอนเย็นๆค่ำๆก็ได้นะคะคำต่อมาที่เราจะสอนคือคำว่าคลื่นของทะเลรู้ไหมเรียกว่าอะไรคะใครตอบได้คลื่นก็คืออะไรคะไหล่างไหล่างนะคะไหล่างนะคะใครพิมพ์ก็ H A I ไฮหายหาย L A N G เลออังลังลังหลังหลังล่างหายล่างก็คือคลื่นของทะเลนั่นเองนะคะอ่ะแล้วคำต่อมานะคะถ้าเกิดใครชอบแบบว่ายน้ำอ่ะว่ายน้ำรู้ไหมเรียกว่าอะไรว่ายน้ำนี่เลยเนี่ยภาษาว่ายน้ำว่ายน้ำในภาษาจีนใช้คำว่า游泳游泳游泳就是ว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำ游泳อ่ะดูซิมีใครพิมพ์มาบ้าง แต่โอเค游泳就是ว่ายน้ำแต่ถ้าเกิดเราเล่นน้ำนะคะง่ายนิดเดียวก็คือ玩水玩水ก็เล่นน้ำเหมือนภาษาไทย玩ก็คือการเล่นเพื่อความสนุกสนานและ水水ก็คือน้ำ玩水ก็เป็นยังไงล่ะคะเล่นน้ำนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เนี่ยพอเราได้คำว่าโหยหยงแล้วแล้วถ้าเป็นสระว่ายน้ำจะพูดว่าอะไรนะคะเนี่ยสระว่ายน้ำแบบนี้จะเรียกว่าอะไรเอ่ยไหนใครตอบได้ให้เรานึกคำศัพท์ไปที่คำว่าว่ายน้ำเรียกว่าอะไรคะ ว่ายน้ำเรียกว่าโหยวหยงใช่ไหมโหยวหยงก็คือว่ายน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสระนะคะก็เหมือนภาษาไทยแหละเติมคำว่าสระลงไปสระในภาษาจีนใช้คำว่า池池池 C H I เสียงที่สองนะคะ池เมื่อรวมกับคำว่าว่ายน้ำก็เป็นโยยง池โยยง池ก็เป็นสระว่ายน้ำแล้วง่ายๆแค่นี้แหละค่ะงั้นเราซื้อขอให้ ทุกคนลองนึกคำว่าชุดว่ายน้ำจะเรียกว่าอะไรคะชุดว่ายน้ำจะเรียกว่าอะไรแต่แน่นอนมันมีคำว่าว่ายน้ำว่ายน้ำใช้คำว่าโยอะไรคะโยอะไรคะโยโยเยี่ยมมากโยโยงก็คือว่ายนะเราแค่เติมคำว่าชุดเสื้อผ้าเข้าไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องนึกถึงคำว่าเสื้อผ้าให้ได้เสื้อผ้าคือคำว่าอะไรคะ มีคำว่าอีฝูหลายคนตอบว่าอีฝูยังมีอีกคำหนึ่งคือฝูจวงฝูจวงนะคะก็เอาเป็นว่าถ้าเราใช้คำว่าฝูจวงเราก็เลิกตัวจวงมาก็จะเป็นโยหยงจวงโยหยงจวงนี่คือชุดว่ายน้ำนะคะโยหยงจวงนะคะหรือว่าโยหยงอีก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า เป็นทางการหน่อยนะคะที่นิยมใช้ก็คือโยหยงจวงอ๋อโยหยงจวงเรียกให้สั้นหน่อยไหมเรียกให้สั้นหน่อยเรียกว่าหยงจวงหยงจวง ถ้าอยากเหินลีให้ ร้อนร้อนเดี๋ยวต้องรีบไลฟ์หน่อยนะอ่ะคำต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าร้อนๆแบบนี้นะคะคงจะต้องแบบมีอะไรคะจริงๆต้องมีแว่นกันแดดลืมเอาเข้ามาแว่นกันแดดรู้ไหมเรียกว่าอะไรคะโมจิ้งโมจิ้งโมจิ้งนะคะก็คือเป็นแว่นกันแดดนะโมจิ้งได้แล้วนะได้แล้วนะคำต่อมาเราจะให้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่ออีกไลฟ์นึงเพราะว่า现在真的非常晒晒แปลว่าแดดแรงมากเดี๋ยวเปี้ยนเหยเดี๋ยวเปี้ยนเหยมันร้อนมันร้อนเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวไม่สบายอ่ะอีกคำหนึ่งนะคะสุดท้ายของไลฟ์นี้คือ安全第一安全第一安全第一ใครแปลได้ส่งคำตอบมาค่ะ安全安全แปลว่าปลอดภัยหรือ safe นั่นเอง安全คือปลอดภัยหรือ safe 第一第一คืออันดับหนึ่งเพราะฉะนั้น安全第一จะหมายถึงปลอดภัยมาอันดับหนึ่งหรือเรียกว่า safety first นั่นเองนะคะโอเคค่ะคือตอนนี้ร้อนมากเราซื้อขออพยพก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปก่อนละ真的好热很晒แสงอาทิตย์มาพอดีงั้นก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามไลฟ์ของเราซื้อนะคะอย่าลืมคลิกไลค์ให้ love และแชร์แบ่งปันกันไปเลยนะคะใจเจียนสวัสดีค่ะ